แล้ว flexor metacarpophalangeal joint
นิ้วโป้ง
ของนิ้วโป้ง นี่นิ้วโป้งเนี่ยทำหน้าที่อะไรได้บ้างนิ้วโป้งเรา มีอ่ามีงอ กาง แล้วก็หมุน ตัวอื่นเนี่ยหุบอ้า นะ แต่นิ้วโป้งเนี่ยทำได้ นะ ก็คืองอก็ได้ เหยียดก็ได้ กางก็ได้ หุบก็ได้ แล้วก็หมุนได้อีก มันนิ้วโป้งเนี่ยสำคัญ สามารถไปจับกับนิ้วทุกนิ้วได้ เห็นไหม
ที่สุดอาจารย์
ถ้านิ้วโป้ง
นิ้วชี้ก็จับอาจารย์
ไม่ใช่ต้องนิ้วโป้งไปจับกับนิ้วก้อยได้ป่ะ ยากนะ แต่นิ้วโป้งเนี่ย
ไอ้นี่นิ้วชี้กับนิ้วก้อยอ่ะ
นิ้วชี้นิ้วนิ้วโป้งไปจับกับทุกนิ้วได้หมด
นิ้วชี้กับนิ้วก้อย
เห็นไหม นะ ยากนะ เห็นไหมมันโค้งไป ถ้าใครไม่มีนิ้วโป้งเกิดอะไรขึ้น
สมศักดิ์ไงอาจารย์
เนี่ยจับอย่างนี้ เขาเรียกว่ามือลิง ลิงมันจะจับอย่างนี้ Ape hand Ape แปลว่าลิง นะ มันจะมีโรคอยู่โรคหนึ่งก็คือ carpal tunnel syndrome ตัวเนี้ย ไอ้ลมปลายปัตคาดข้อมือเนี่ย ทำให้กล้ามเนื้อตัวนี้ลีบเมื่อไหร่นะ พอลีบปั๊บไม่มีแรงครับ คนไข้จะ
ตอนพี่ฝึกงาน
จับงี้ไม่ได้เลย จะจับของไม่ถนัด เวลาจับอะไรก็จับอย่างนี้
คุณเป็นอัมพฤกษ์เป็นนะอาจารย์
นะ อ่า บางคนก็เนี่ยจับอย่างนี้ ปกติเราต้องจับอย่างนี้
จับที่ใช่ไหม
เห็นไหมจับอย่างนี้ แต่ถ้านั่นก็ต้องจับอย่างนี้ <laughs> คิดดูดิ ถ้ากล้ามเนื้อตัวนี้ไม่ทำงาน งั้นนิ้วโป้จึงเป็นนิ้วพิเศษนะครับ ก็มี ตัวที่ทำหน้าที่เฟกนะครับ ที่เราเห็นปมๆโตๆเนินอะไร นี่เนินอะไร <coughs> เนิน
เนินซับ
เนินอะไร เนินซับ เนินอาทิตย์เนินอาทิตย์
เนินซับเปล่าแม่หมอ
หรือเนินจันทร์อะไร เนินอาทิตย์ใช่ไหม
เนินอาทิตย์
เออ
แม่หมอต้องถามแม่หมอ
อ่า
เนินซับ
ใครเนินใหญ่ก็แสดงว่าอุดมสมบูรณ์นะ
จาก
เก๋ไม่มีเนิน
เฮ้ย <laughs> ไม่ใช่เนินนั้น
อาจารย์นั่งเนินใหญ่
เนินนี้
นั่นแหละเนินใหญ่เซ็กจัด
นั่นแหละเนินนั่นแหละเซ็กจัด
อ๋อ โอ้ มีการนี้ด้วยไหมโอ้
เก๋แบกเลือดแต่อะไรเก๋อะ อ้าวทำไมเนินเซ็กอย่างนั้นเหรอ
มีการเนี่ย
เซ็กจัดซับเยอะใช่ไหมแม่หมอ
นั่น
อืม
ไม่มีเนิน
อ่ากลุ่มแรก มัดแรกก็คือ flexor pollicis brevis คำว่า flexor pollicis ก็คือ
ทำไมอ่ะ
ทำหน้าที่งอ brevis ก็คืออยู่ในเนี้ย ไม่ได้อยู่ข้างนอก brevis ก็คือกล้ามเนื้อที่อยู่ภายในมือ
ไม่มีกำลัง
เนี่ย นิดเดียวตรงนี้ ทำหน้าที่งอนิ้วนี้ นิ้วโป้คุณงอสิกำดู
ฉันไม่เซ็กฉันจะไม่มีนอน เนิน
ขยับดูว่าเก่งไหม
เก่ง
อ่า เนี่ยมีมัดหนึ่งเนี่ยตรงเนี้ย เก่งขึ้นมาเลย
เซ็กเข้าไปกำลังเริ่มแล้ว
แล้วก็อีกมัดหนึ่ง flexor pollicis longus นี่ยาวขึ้นไปครับ ยาวขึ้นไปเกาะตรงกระดูก <coughs> กระดูกเอาหน้าข้างบนเลย ขึ้นมาจากข้างบนนี้ เกาะปมนี้ นะ ปมเนี้ย เราวิ่งลงมา มาที่นิ้วโป้ง นะครับ เห็นไหม ลากยาวมาถึงปลายนิ้วเลย
อืม
อีกมัดหนึ่ง มัดหนึ่งมัดใน อีกมัดหนึ่งมัดนอก นะครับ ยาวมานี่เลย งั้นทำหน้าที่ช่วยกัน นะ มัดเข้ามานี่ มาถึงนิ้วโป้ง ทำหน้าที่งอเข้ามาอย่างนี้ด้วย แต่ถ้างอไปใกล้ๆก็คือกล้ามเนื้อตรงนี้ งอมา กับกล้ามเนื้อที่วิ่งจากข้างบนมา สองมัด งั้นถ้านิ้วโป้งงอไม่มีแรงก็ต้องนึกถึงสองมัดนี้มัดในหรือมัดจากบนลงมาเกาะหันดูจากรูป เห็นไหมว่ามันเกาะยังไง flexor pollicis brevis กับ flexor pollicis longus ถ้า brevis เนี่ยอยู่ภายในมือ คือตัวนี้ภายในแต่ไม่ได้ขึ้นไปแต่ longus แสดง longus แปลว่ายาวแสดงมาไกล
มือใหญ่มากยิ่งขวาอย่างมือ
มันมาไกลครับ
ฟ้า ฟ้าขวามือ
ทีนี้ก็เราก็ทำฝึกให้คนไข้งอดูแล้วก็ต้านดูมีแรงไหมงอนิ้วอย่างนี้นะการงอคืองอแนวนี้ งอเข้าหานิ้วก้อย งออย่างนี้ ยังไม่ได้แตะอะไรนะงออย่างนี้ โอเค มามาอีกกลุ่มหนึ่ง extensor ตัวเหยียดนิ้วโป้งก็เป็นพิเศษอีก เหยียดนิ้วโป้งก็มีสองมัดนะ ก็คือ extensor pollicis brevis กับ longus เมื่อกี้ flex ใช่ไหม flex brevis กับ longus นะแต่ตัวนี้อยู่ข้างนอกข้างคู่แต่อยู่ไปปลายแขนแล้ว ปลายของปลายแขนแล้วมาเกาะที่นิ้วโป้งด้านหลังเกาะสั้นกับเกาะยาวทำให้เราเหยียดนิ้วได้ สองนิ้วนี่แหละที่ทำให้คนไข้เอ็นตรงนี้ตรงนี้จะเป็นเอ็นที่คุณบอกเมื่อกี้เนี่ย ที่คนไข้เจ็บแถวเนี้ยจริงๆคือเอ็นสองตัวนี้ extensor pollicis brevis longus เนี่ยมาตรงนี้ทำหน้าที่เหยียดพวกนี้ถ้าเจ็บตรงนี้คุณลองทำอย่างนี้ให้เขาเหยียดสิเขาจะเจ็บมากเลย มันมาจากข้างบนเนี่ยมา
จะกดลงใช่ไหมคะอาจารย์
กดลงเขาก็เจ็บเพราะเป็นการยืดเขาเนี่ยกดอย่างเงี้ยร้องเลย นะฮะจะเจ็บแนวนี้เลย นะเป็นเอ็นของตัวนี้ซึ่งก็รักษายากนวดลำบากเพราะมันเป็นเอ็น นะฮะบางทีบวมขึ้นมาด้วย แตะนิดเดียวก็ระบมนะ มันไม่ได้เส้นกล้ามเนื้อเพราะกล้ามเนื้อมันอยู่ลึกอยู่บนนี้ กล้ามเนื้อมันอยู่ตัวกล้ามเนื้ออยู่บนนี้แต่ตรงนี้เปลี่ยนเป็นเอ็นละ นะเปลี่ยนเป็นเอ็นวิ่งมาเกาะนิ้วโป้งให้เราเหยียดได้ นั้นกล้ามเนื้อถ้าจะนวดก็คือต้องนวดนวดแถวๆนี้ แต่พอถึงตรงนี้นวดไม่ค่อยได้ละ เพราะเปลี่ยนเป็นเอ็นละ ทำหน้าที่เพราะฉะนั้นเราเทสดูเราก็ลองออกแรงต้านดูอ่ะเหยียดเหยียดเหยียดขึ้นกระดกนิ้วขึ้นนิ้วโป้ง มันจะเกร็งขึ้นมานี่เลย มัดตรงนี้เลย ลองคุณลองทำกันดูอ่ะเหยียดนิ้วโป้งขึ้น เหยียดนิ้วโป้งขึ้นต้านกันเก่งไหมตรงเนี้ย
กดอะไรเงี้ย
นี่ นะมัดไหนลองทำได้เลย
ก็นั่นแหละ
ยิ่งออกแรงต้านจะยิ่งเห็นเลยให้คนต้านคนหนึ่ง ต้านคนหนึ่งก็ได้อ่ะกลางแล้วต้านไว้ นะเออคำดูสิ กระโดดขึ้นอยู่ตรงไหนอยู่ข้างๆด้านล่างๆ เนี่ยอยู่แถวๆล่างๆเนี่ย ดูด้วยดูที่เกาะด้วยสิดูดูแนวเกาะเห็นไหมอยู่ต่ำอยู่จากท่อนกระดูกด้านล่างลงมา แล้วเหยียดนิ้วโป้งดูเก่งไหมต้านดิออกแรงต้านนิ้วโป้งด้วยอ่าให้เขาเหยียดต้าน อยู่ด้านด้านบนเนี่ย เอออยู่ทางนั้น เหยียด ปล่อย เหยียด ปล่อยเหยียด หาดูก่อนว่า ปล่อยปล่อย ปล่อย เหยียด ปล่อยเนี่ยให้เหยียดให้ปล่อยดูเกร็งต้านดูแล้วเราจะรู้ว่ามัดมันอยู่ตรงไหน บางคนเจ็บหมดละเป็นไปหมดละ อ่ะจะจบแล้วเร็วเพราะฉะนั้นจับคนไข้เหยียดนิ้วแล้วก็หาเทสแรงได้ออกแรงต้านในท่าเหยียด มาดูนิ้วโป้ abduction อีกตัวหนึ่งตัวกลางนิ้วนิ้วโป้ ตาม abduction คือกลางในท่านี้ครับท่านี้ อันนี้คือกลาง อันนี้หุบ adduct อันนี้กลางกลางคือใช้กล้ามเนื้อแถวนี้ เนี่ยตรงปมแถวนี้อยู่ในมือครับแล้วก็ข้ามมือนิดนึง อันนี้เฟกอย่างนี้นะเฟกอย่างนี้ เหยียดอย่างนี้ แต่ถ้ากลางก็คืออ้าอย่างนี้อ้าในท่านี้ มัดนี้มันจะอยู่ตรงนี้
อย่างนี้มัดเจ็บ
อ่ะหุบอันนี้หุบ อ่าอยู่เนินข้างๆกลาง หุบ มีสองมัดก็คือ adduct abductor pollicis longus abductor pollicis longus กับ abductor pollicis brevis brevis ก็อยู่ในมือตรงนี้ brevis longus ก็ขึ้นมาข้างบนอีกเป็นมัดที่หนึ่งเห็นไหม อันนี้เกาะยาวขึ้นมาเลย มาที่โคนนิ้วของนิ้วโป้ ด้านด้านข้างนะครับด้านข้างใน ตัวนี้ก็เกาะอยู่เฉพาะในมือตั้งแต่กระดูกฝ่ามือถึงโคนนิ้วข้อที่สอง อันนี้ brevis อันนี้ longus นะครับ brevis กับ longus นะอยู่ตรงนี้เองงั้นเนี่ยก็อยู่กลุ่มนี้ งั้นกลุ่มนี้จะมี flexor abductor อยู่ ab ก็คือกลางไง วิธีคนไข้ก็ให้คนไข้กางนิ้วขึ้นแล้วก็คำมือ เห็นไหมคำกางนิ้วขึ้นคำตรงนี้ หรือคำขึ้นมาข้างบน ก็จะเกร็งมาถึงตรงนี้มีอีกมัดหนึ่งมีสองมัด นะครับมีสองมัด กางในท่านี้ กางในท่านี้นี่หงายมือดิ กางในท่านี้นี่คือกาง อ่ากางในท่านี้ ถ้า flex คืออย่างนี้ flex extend จะท่านี้ งอกระเหยียดแต่กางกระหุบท่านี้ เดี๋ยวมีอันหมุนครับโปร นิ้วโป้จะหมุนอีกครั้งหนึ่งหมุนไปแตะนิ้วนู้นนิ้วนี้ต้องใช้อีกมัดหนึ่ง อันนี้โป้จะมีหลายมัดมาก เพราะเห็นไหมกล้ามเนื้อรวมกันใหญ่เลย อ่ะมาดู adduct อยู่ในมือหมดเลยครับ ตาม adduction ก็คือทำหน้าที่เมื่อกี้กลางใช่ไหมกลางคืออย่างนี้อัน adduct ก็คือหุบลง กาง abduct บิน ab หุบ อันนี้ใช้กล้ามเนื้อในมือเท่านั้น ก็มี adductor pollicis นะครับ ก็อยู่ในมือนะ อยู่ข้างใน อยู่ข้างในตรงนี้อีกสองมัด อยู่ในฝ่ามือเลยนะตัว adduct มีตัว flex มีตัว extend มีตัว ab <laughs> อยู่รอบเลยเนี่ย หลายมัดเลยกลุ่มเนี้ย เห็นไหมแล้วแต่คุณจะยืดเส้นไหนล่ะ คุณจะแก้เส้นไหนคุณก็ยืดตรงกันข้ามมัดนั้นนะครับ โอเค จะข้ามไป แล้วก็ตัวที่สำคัญสุดท้าย oppo opposition ก็คือการที่นิ้วโป้เนี่ยไปแตะกับนิ้วอื่นได้ และนิ้วก้อยก็มีอีกมัดหนึ่งที่ช่วยทำให้นิ้วก้อยโค้งไปหานิ้วโป้ได้ เรียก opponens ก็คือโค้งมาแตะกันนะครับ อย่างนี้ นิ้วโป้ก็มีตัวที่หนึ่งเรียกว่า opponens pollicis เห็นไหมอยู่ในนี้เหมือนกัน ตัวทำหน้าที่ทำไมครับ ให้หมุนครับ ให้นิ้วโป้หมุนไปหานิ้วอื่นนะครับ ตัวที่หนึ่งก็คือ opponens pollicis เนี่ยทำให้นิ้วโป้หมุนไปหานิ้วอื่น ไปแตะนิ้วอื่นได้ แต่ขณะเดียวกันนิ้วก้อยมีอีกมัดหนึ่ง opponens digiti minimi ก็คือเป็นตัวที่ทำให้นิ้วก้อยไปแตะหานิ้วโป้ได้ด้วย บางครั้งนิ้วนะฮะน้องสาวก็ไปหาพี่ชายได้นะพี่ชายก็ไปหาน้องสาวได้ มาเจอกันได้ทางนิ้วโป้ก็มีมัดที่วิ่งเขาช่วยให้ไปหา ขณะเดียวกันนิ้วก้อยก็มีอีกมัดหนึ่งไปหา ซึ่งอยู่ในมือหมด อยู่ทางแนวนิ้วนี้ อยู่แนวนิ้วก้อยเราจะไปนวดได้นะครับ เวลาเรานวดก็คือกล้ามเนื้อเหล่านี้ นั้นเราก็คงเอาจบแค่นี้เนาะ ก็คงจะอ่าจบแค่นี้นะ แค่นี้ก็มึนตึบไปแล้ว
การแล้วก็มาอยู่ห้องข้างล่างเหรอ
ค่ะค่ะเดี๋ยวท้องหลายชั้นสองละนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะ โอเค